ที่ 10 เมื่อครั้งยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดสุรินทร์
ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง
ความสุขยิ่งเต็มสุข กับอีกหนึ่งวาระอันยิ่งใหญ่ของผองเราชาวไทย เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567